สวัสดีครับนักเรียนนะครับวันนี้นะครับเราจะมา เรียนในเรื่องของ Endoplasmic Reticulum นะครับ Endoplasmic Reticulum ก็เป็นออแกเนลหนึ่งนะครับที่ พบอยู่ในเซลล์นะครับพบอยู่ในเซลล์โดยเฉพาะเซลล์สัตว์นะครับ ทีนี้ เรามาดูชื่อของมันก่อนนะครับ Endoplasmic Reticulum นะครับ Endoplasmic Reticulum เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น 2 ชนิดนะครับก็คือ แบบขรุขระนะครับแล้วก็แบบเรียบนะครับ แบบขรุขระเนี่ยก็จะมีชื่อโดยเฉพาะนะครับก็คือ rough endoplasmic reticulum นะครับตัวย่อคือ RER นะครับ R ตัวแรกเนี่ยก็ มาจากคำว่า rough ที่แปลว่าขรุขระนะครับ ส่วน endoplasmic reticulum แบบเรียบนะครับก็คือ smooth endoplasmic reticulum นะครับตัวย่อคือ SER นะครับ SER เนี่ย คำว่า smooth เนี่ยก็มาจากคำว่าเรียบนะครับเรียบ ทีนี้ นะครับเราก็จะเรียกว่า RER หรือว่า SER นะเรียกเป็นตัวย่อนะครับ ทีนี้มาดูลักษณะนะครับมาดูรูปภาพนะว่า ตำแหน่งของมันอยู่ตรงไหนนะครับตำแหน่งของมันเนี่ยก็จะอยู่ ในไซโตพลาซึมนะครับซึ่งจะอยู่ติดกับ นิวเคลียสนะครับ RER และก็ SER เนี่ยนะครับ ตัว RER เนี่ยครับจะเกาะอยู่กับนิวเคลียสนะครับจะเกาะติดอยู่กับนิวเคลียสแล้วก็ ถัดออกมานะครับก็จะเป็น SER นะครับ ทีนี้พอมาดูลักษณะนะครับเราก็จะเห็นว่า เจ้าตัว RER เนี่ยนะครับจะเป็นแผ่นที่พับไปมานะครับ แผ่นแบนนะครับมีลักษณะแบนแล้วก็พับไปมานะครับ ส่วนตัว SER เนี่ยจะมีลักษณะ เป็นท่อนะครับไม่แบนเหมือนกับ RER นะครับเป็นท่อกลมนะครับแล้วก็อยู่ถัดออกมาจาก RER นะครับ ทีนี้ ข้อแตกต่างอย่างหนึ่งก็คือตัว RER เนี่ยจะมีเป็นจุดๆเห็นไหมนักเรียน อันนี้ครับก็เป็นไรโบโซมนะครับ ตัว RER เนี่ยจะมีไรโบโซมมาเกาะเยอะนะครับมาเกาะอยู่ส่วนตัว SER เนี่ยไม่มีนะครับ ทีนี้การที่มันมีไรโบโซมเนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้ หน้าที่เนี่ย ของทั้งสองอย่างเนี่ยนะครับแตกต่างกันด้วยนะครับ RER เนี่ยนะครับมีไรโบโซมนะครับเรารู้แล้วว่าไรโบโซมเนี่ยจะทำหน้าที่ในการสังเคราะห์พวกโปรตีนนะครับ ส่วน SER เนี่ยไม่มีไรโบโซมนะครับทำให้ตัว SER เนี่ยไม่สามารถที่จะ สังเคราะห์โปรตีนได้นะครับทีนี้ การที่ RER เนี่ยสังเคราะห์โปรตีนได้เนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงนะครับ มาดูนะครับหน้าที่นะครับ ตัว RER เนี่ยนะครับ เมื่อสามารถที่จะสังเคราะห์โปรตีนได้เนี่ยครับ ก็ จะทำให้สามารถที่จะ ก่อนอื่นเราต้องทำความเข้าใจกันว่า โปรตีนเนี่ยนะครับ สารพวกโปรตีนเนี่ยมีสารพวกไหนบ้างนะครับ อย่างเช่นว่า พวกน้ำย่อยนะครับ พวกน้ำย่อยต่างๆเนี่ยเป็น สารพวกโปรตีนนะครับ แล้วก็พวกฮอร์โมนต่างๆนะครับ ก็เป็นโปรตีนด้วยนะครับ ทีนี้ เอาอวัยวะไหนบ้างที่จะต้องสังเคราะห์น้ำย่อยหรือว่าสังเคราะห์โปรตีนออกมานะครับ ก็ได้แก่ตับอ่อนนะครับ ดังนั้น SER เนี่ยดังนั้น RER เนี่ยก็จะพบที่ไหนบ้าง พบที่ตับอ่อนนะครับ เพราะว่าต้องสร้างน้ำย่อยใช่ไหมฮะ พบที่ลำไส้เล็กนะครับ ก็ต้องสร้างน้ำย่อยเหมือนกันนะครับ แล้วก็พบที่ ต่อมใต้สมองนะครับ ต่อมใต้สมองนี่มีหน้าที่สร้างพวกฮอร์โมนต่างๆนะครับในร่างกาย ทีนี้ในส่วนของ SER นะครับ ในเมื่อเขาไม่มีไรโบโซมนะครับ เขาก็ไม่สามารถที่จะสร้างสารพวกน้ำย่อยหรือว่าฮอร์โมนได้นะครับ แต่ว่า จะมีหน้าที่ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ มีหน้าที่ในการ กำจัดสารพิษนะครับ กำจัดสารพิษและสร้างสเตียรอยด์นะครับ ดังนั้นเนี่ย ในเมื่อมันสามารถที่จะกำจัดสารพิษได้นะครับ เจ้าตัว SER เนี่ยก็จะพบมากที่ตับนะครับ พบมากที่ตับ เพราะว่าอย่างเช่นว่าสมมติเราดื่มแอลกอฮอล์ใช่ไหมฮะ ตับก็จะเป็นตัวที่จะ กรองนะครับสารพิษออกมา เพราะฉะนั้นก็จะพบที่ตับนะครับ หรือว่า สร้างพวกสเตียรอยด์ก็จะพบที่พวกต่อมหมวกไตนะครับ พบที่ต่อมหมวกไตอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ทีนี้ในการที่จะ ลำเลียงสารออกจากเซลล์เนี่ยนะครับ ก็คือเวลาเขาสร้าง สารอะไรพวกนี้ออกมานะครับ ก็จะขับออกจากเซลล์โดยการกระบวนการ exocytosis นะครับ อันนี้เป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูนะฮะ เรามาดูกลไกการสร้างสารนะครับ ของ RER แล้วก็ลำเลียงออกไปนะครับ ตรงนี้ ก็ อย่างที่เกริ่นไปเมื่อกี้นะครับ ก็คือจะลำเลียงสารออกแบบเป็น กระบวนการที่เรียกว่า exocytosis ก็คือเป็นกระบวนการลำเลียงสารออกจากเซลล์นะครับ ทีนี้ก็ ในลักษณะที่ เป็นสารเนี่ยนะครับจะส่งไปที่ Golgi apparatus นะครับ ซึ่ง Golgi apparatus เนี่ยก็จะเป็น ออแกเนลที่ดูแลลักษณะคล้ายๆกับ RER นะครับ แต่ว่าต่างกันนะครับ เราสังเกตได้ว่าตำแหน่งจะต่างกันนะครับ RER จะอยู่ติดกับนิวเคลียสส่วน Golgi apparatus เนี่ยจะอยู่ห่างออกไปจากนิวเคลียสนะครับแต่จะอยู่เยื้องกันกับ RER เลยนะฮะ RER เลย พอ RER ส่งสารพวก โปรตีน ที่สังเคราะห์ออกไปนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกน้ำย่อยหรือฮอร์โมนเนี่ยส่งไปที่ Golgi apparatus นะครับ Golgi apparatus เนี่ยก็จะมีหน้าที่ในการ ห่อหุ้มนะครับห่อหุ้มเดิมๆเนี่ยเป็นสารไม่มีอะไรห่อหุ้มนะครับ ก็จะห่อหุ้ม นะครับ ห่อหุ้มไว้ในถุงที่เรียกว่า vesicle นะครับแล้วก็ ส่งออกนอกเซลล์ไปนะครับ ถ้าเป็นพวกน้ำย่อยก็ ส่งออกนอกเซลล์ไปที่ ผนังนะครับ ผนังของ ลำไส้เล็กนะครับ ลำไส้เล็กนะครับ พวก เซลล์ที่มี RER เนี่ยก็จะอยู่ในต่อมพวกต่อมย่อยอาหารนะครับในบริเวณลำไส้เล็กนะครับ ก็ส่งออกไปนะครับถ้าเป็นฮอร์โมนก็ ส่งเข้าสู่ ส่งออกจากเซลล์นะครับเข้าสู่กระแสเลือดไปยังอวัยวะเป้าหมายนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ในเรื่องของ RER และก็ SER นะครับในความรู้ระดับ ประถมก็ได้หรือว่าม.ต้นก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าจะเรียนในระดับมหาลัยก็ต้องลึกกว่านี้นิดนึงนะครับซึ่งตรงนี้ผมจะไม่อธิบายนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะลองกลับไปทบทวนกันดูนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ